เคครับ ก็ agenda ของวันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องของตัวอ่า integration ระหว่าง FoodStory กับทาง TRCLOUD นะครับ ซึ่งในฝั่งของ FoodStory นะครับ เรามี solution ที่ที่ใช้ในการเชื่อมต่อกับ TRCLOUD อยู่แล้วนะครับ ก็คือในส่วนของการเชื่อมต่อขาของ Revenue นะครับ เข้าไปยังทาง TRCLOUD นะครับ โดย flow ปัจจุบันนะครับ เราจะทำการส่งตัวยอดขายนะครับ เป็น day ลบสองนะครับ เข้าไปที่ทาง TRCLOUD นะครับ โดยจะแยก transaction เป็นกลุ่มของ เอ บี บี นะครับ แล้วก็เป็น line full text นะครับ ออกจากกัน นะครับ แล้วก็ sync ไปทำทำการสร้าง ไอ วี นะครับ ที่ทาง TRCLOUD นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการ ทาง TRCLOUD นะครับ ก็จะทำการนำ item ที่อยู่ใน ไอ วี นะครับ ไปทำการ ตัดสูตรการผลิตนะครับ ตาม BOM นะครับ แล้วก็ไปทำการ เบิกสินค้าหรือทำ เอ็ม อาร์ นะครับ เพื่อตัดสต็อกออกจากระบบนะครับ พร้อมกับบันทึก payment type หรือ tender นะครับ เข้าที่สูตรบัญชีนะครับ ในฝั่งของ TRCLOUD เพื่อใช้ในการ reconcile revenue นะครับ โดย step ของการ setup นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าในใน พี โอ เอส ของเรานะครับ พวก include exclude ต่างๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะทาง Megumi หรือ Osawa นะครับได้ได้ setup ใน พี โอ เอส ของเราอยู่แล้วนะครับ ผมจะขอข้ามตัว step การ setup ใน พี โอ เอส ไปเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาทางนะครับ โดยวิธีการที่เราจะ <coughs> มี มีการเชื่อมต่อกับ TRCLOUD ได้นะครับ เราจะต้องมีการสร้างข้อมูลนะครับ ในฝั่งของทาง TRCLOUD นะครับ ให้ตรงกันกับในฝั่งของ พี โอ เอส ครับ โดยอ้างอิงที่ตัวเมนู code option code นะครับ เพื่อใช้ให้ระบบทั้งสองฝั่งนะครับ สื่อสารหรือพูดคุยกันถูกรู้เรื่องนะครับ ว่า item ไหนหรือเมนูไหนนะครับ ต้องไปตัดสต็อกไหนหรือบันทึกอะไรนะครับ ขั้นตอนหลักๆครับก็จะมีเรื่องของการ สร้างเมนูในฝั่งของ TRCLOUD เนาะเพราะว่าทาง Megumi น่าจะยังไม่เคยมี Account ใน TRCLOUD เท่าที่ผมเข้าใจนะครับ แล้วก็ ทำการ setup พวก เอส เค ยู ต่างๆนะครับใน TRCLOUD นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ สร้าง Company นะครับ ทั้ง ยู เอ ที แล้วก็ พี โอ เอส นะครับบน TRCLOUD นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการ setup ข้อมูลต่างๆครับ ทั้งใน Master Data แล้วก็พวก Employee Access ต่างๆนะครับ เพื่อใช้ในการ apply ข้อมูลลงที่สาขาในในส่วนของการทำขายนะครับ อีก part หนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของพวกเอ่อ config ต่างๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะสามารถดึงได้จากทาง TRCLOUD นะครับ เป็นพวกเอ่อ origin domain ต่างๆนะครับ passkey hash key นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ดึงไม่เป็นหรือหาไม่เจอนะครับ นี้สามารถ consult ได้ทั้งทางผมแล้วก็ทาง TRCLOUD นะครับ ต่อมาก็จะเป็นพวกการ set up พวก branch config ต่างๆ ที่อยู่ในทาง TRCLOUD นะครับ จะเป็นพวก Company ไอ ดี พวก Department Code Project Code Warehouse นะครับ แล้วก็พวก Staff ต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ จะต้องใช้ในการ config ในฝั่งของ พี โอ เอส ด้วย เพื่อให้ทาง พี โอ เอส นะครับ สามารถส่งไปบันทึกได้ถูก Department หรือพวก Warehouse ต่างๆนะครับ โอเคทีนี้ครับในส่วนของ ข้อจำกัดในการสร้าง item ต่างๆ บน TRCLOUD นะครับ ก็คือ ใน TRCLOUD เท่าที่ผมเข้าใจคือจะสร้างตัว รหัสสินค้าได้แบบไม่ได้ strict มากนะครับ แต่ในฝั่งของ พี โอ เอส อ่ะเราจะ อนุญาตให้สร้างแค่เฉพาะ A ถึง Z นะครับศูนย์ถึงเก้า แล้วก็เครื่องหมายพิเศษตามที่เราได้ list เอาไว้นะครับ ไม่อนุญาตให้มีพวก double quote single quote space bar หรือ tab แล้วก็กอไก่ถึงฮอนฮูกในในตัว menu code หรือ option code นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับที่ที่สำคัญก็จะเป็นเรื่องของการ config พวก ค่า C ต่างๆนะครับ เพื่อ mapping กับทาง พี โอ เอส นะครับ ได้แก่พวก มาจะยกเป็น โทษครับ payment จะยกเป็นสองกลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มที่เป็น default ใน พี โอ เอส ของของในของ พี โอ เอส นะครับเพื่อพวก cash credit card bank transfer K Plus พวกเงินโอนต่างๆนะครับ กับอีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นพวก custom payment นะครับ ที่ทางร้านนะครับ สามารถสร้างขึ้นมาได้ใน พี โอ เอส นะครับ อย่างเช่นพวก cost marketing หรือ cost training อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงส่วนนั้นนะครับ จะสามารถ custom พิเศษขึ้นมาได้ใน พี โอ เอส แล้วในตรง พี โอ เอส ครับ ก็จะต้องมีการ บอกว่า payment นี้นะครับ จะเท่ากับค่า C ใดในฝั่งของทาง TRCLOUD นะครับ จะได้สามารถ mapping ลงบัญชีได้ถูกต้องครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับทาง พี โอ เอส จะมี default ให้อยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นค่า C หนึ่งถึงห้าเนี่ยจะเป็น default ของ payment เลย ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ส่วน สิบถึงสิบสาม นะครับ จะใช้สำหรับพวก Sales Channel ต่างๆนะครับ พวก Line Man Grab อ่า Shopee Food Food Panda นะครับ แล้วก็ สิบเจ็ดจนถึง สิบเก้า นะครับ จะเป็นตัวที่เป็น Tip Delivery Fee แล้วก็ Rounding นะครับ ซึ่งทาง Megumi ครับยังสามารถใช้ C หกถึงเก้านะครับ C สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ C ยี่สิบนะครับในการทำ Custom Payment ของตัวเองได้นะครับโอเค ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็น use case นะครับ ในตอนที่เรา sync จาก P O S ไปเข้าทาง TRCLOUD นะครับ เราจะ sync ไปทั้งหมด สาม กลุ่มหลักๆนะครับ ก็คือกลุ่มที่เป็นสีแดงนะครับ กลุ่มหนึ่งจะเป็นข้อมูลของตัว item ที่เรา sync เข้าไปนะครับ เช่นเมนูข้าวเหนียวหมูตุ๋นข้าวเหนียวหมูปิ้ง เมนูหมูตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยข้าวหมูแดงหมูกรอบ something นะครับ sync เข้าไปเพื่อใช้ในการบันทึกในฝั่งของทาง TRCLOUD แล้วก็ทำการตัด เอ็ม อาร์ นะครับ ส่วนสีแดงข้างล่างนะครับ ที่เป็นหมายเลขสองนะครับ จะเป็น note reference นะครับ เพื่อใช้ในการอ้างอิงกับทาง P O S นะครับ ว่าใน transaction เนี้ยที่เรา sync ไปนะครับ ตรงกับ receipt number อะไรบ้างในฝั่งของ P O S นะครับ ในกรณีที่ reconcile กับหา P O S ครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายครับที่เป็นส่วนของสีน้ำเงินนะครับ หมายเลขสามนะครับ จะเป็นรายละเอียดยิบย่อยต่างๆนะครับ พวก Open Menu Discount Bin นะครับ Service Charge แล้วก็ Rounding นะครับ ทีนี้อ่ะอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ใช้ในการ reconcile กับหาทาง P O S ครับ ก็ receipt number อะไรราคาเท่าไหร่นะครับ เลข drawer วันที่อ่าแล้วก็เวลาครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ header นะครับที่ที่เรา sync ไปนะครับ หากเป็น A B B นะครับ เราจะ sync ไปเป็นอ่า branch name นะครับ แทนชื่อในฝั่งของ TRCLOUD นะครับ Restaurant name แทน organization นะครับ branch นะครับ ก็จะใช้ branch code ใน P O S นะครับ ในการ sync ไปนะครับ address ก็จะเป็น branch address นะครับ แล้วก็ formula เนี้ยเราจะขอให้ทาง Megumi หรือทาง TRCLOUD นะครับ config เป็นสูตรเอ่อ FoodStory Integration นะครับ แล้วก็ในส่วนของอีเมลนะครับ ก็จะเป็น branch email phone number ก็จะเป็นเบอร์โทรของสาขานะครับ แล้วก็ Tax I D ก็จะเป็น branch Tax I D นะครับ ส่วนถ้าเป็น full text นะครับ ตอนที่เรา sync header ไปนะครับ เราจะใช้ใน field ของ name นะครับ เป็น personal name นะครับ หรือ company name ที่มีการกรอก full text ในฝั่งของ P O S นะครับ แล้วก็ในส่วนของ organize เราจะไม่ได้ส่งอะไรไปนะครับ พร้อมกับอีเมลนะฮะ จะไม่มีนะครับแล้วก็ตรง branch นะครับ ก็จะเป็นตรงส่วนของ optional ที่ที่สามารถกรอกได้ใน P O S นะครับ address ก็เช่นกันนะครับ เป็น required field ที่อยู่ใน P O S ตอนออก full text นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ phone number กับ tax I D ครับ ที่เป็น required field ว่าจะต้องกรอกครับ ทีนี้ครับสุดท้ายแล้วก็จะเป็นเรื่องของ limitation ครับที่ทาง P O S ติดนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ ตัวบิลที่ sync เข้าไปนะครับ จะเป็น transaction day ลบสองเสมอนะครับ ใน สอง วันที่เรา delay ในการส่งเข้า TRCLOUD นะครับ เพื่อให้หน้าร้านนะครับ สามารถแก้ไขบิลนะครับ ระหว่างวันหรือ reconcile revenue ครับ ให้เรียบร้อยกับทางหน้าร้านก่อนนะครับ เพื่อกันไม่ให้จำไม่ให้ทาง back office นะครับ ต้องมาเสียเวลาในการอัปเดตบิลหากมีการ void นะครับ เพราะหลังจากที่มีการ sync เข้าหาทาง TRCLOUD แล้วครับ เราจะไม่ได้มีการ sync อัปเดตอีกนะครับ ต่อมานะครับตัว Full Text Invoice นะครับ เราจะไม่ได้มีอีเมลส่งไปให้นะครับแล้วบิลที่ส่งไปให้นะครับ จะเป็นบิลที่มีสถานะ success เท่านั้น ไม่รวม void หรือ refund นะครับ แล้วก็พวกบิลต่างๆนะครับ จะไม่ส่งไปถ้าเกิดว่ามันไม่มีโค้ดในเมนูและ option นะครับ เพราะฉะนั้นเมนูและ option code นะครับ จะเป็น must have ที่จำเป็นจะต้องใช้ในทั้งระบบ P O S แล้วก็ TRCLOUD นะครับอ่าแล้วก็อย่างสุดท้ายครับ ก็อย่างที่ผมแจ้งเมื่อกี้ก็คือบิลที่ sync ไปทาง TRCLOUD แล้วนะครับ หลังจากที่ sync ไปแล้วจะไม่มีการแก้ไขนะครับ อันนี้คือทั้งหมดครับของตัว Standard Integration TRCLOUD หรือคือ Solution ที่ P O S ต่อกับ TRCLOUD ครับ ไม่มั่นใจว่าทางเมกุมิมีคำถามใดๆหรือทาง TRCLOUD